สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ วันนี้จะพามาชมต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะคะ นี่เป็นต้นกระเป๋าเงินกำลังออกดอกได้สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย เป็นต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนำโชคนะคะในท้องถิ่นของแม่ใหญ่แอ๊กทั่วไปเขาจะเรียกว่าต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง ถ้าปลูกไว้เยอะๆจะกอใหญ่ต้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่ปลูกใส่กระถาง อันนี้เป็นต้นเล็กๆนะคะเนี่ยกระเป๋าทองนะคะแม่ใหญ่แอ๊กจะปลูกลงดินต้นเนี้ย เพราะอยู่ในกระถางกระถางมันเล็กเกินไปนะคะ ดอกก็สามารถใช้ขยายพันธุ์ได้เลยนะคะ นี่ดอกแก่จัดแล้ว ก็เอามา บี้บี้แล้วก็วางลงไปในดิน รดน้ำชุ่มชื้น ไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะออกดอกเองนะคะ ออกต้นอ่อนเองนะคะ
อันนี้เป็นต้นกระเป๋าทองนะคะ มันปลูกไว้แล้วทีนี้มันใส่กระถางเล็ก ไม่ได้เจาะกระถาง น้ำไม่ออกค่ะ ก็เลย อันนี้จะเอามา เนี่ยน้ำแช่ อาจจะว่าจะเอามาลงดิน ถ้าลงดินแล้วมัน จะมีพื้นที่กว้างขึ้น นี่สวยงามแม่ใหญ่แอ๊ก็จะ ปลูกลงดินเลยนะคะ ถ้าปลูกลงดินแล้วมัน ขยายพันธุ์ไปเร็วนะคะ นี่ วางลงไปเลย จะปลูกคู่กับกระเป๋าเงิน เพราะว่าแต่ก่อนปลูกใส่กระถางแขวนไว้ ทีนี้หมดฝนแล้วว่าจะเอาลงจากกระถางแขวนนะคะ ก็จะ เอาออกจากกระถางแขวน ว้าวหลุดแล้ว อันนี้หลุดเมื่อกี้นี้นะ ใบมันกรอบมากคงทงจะหักออกซะก่อน เด็ดออกซะก่อน ดอกนี่นะคะ เอาไปขยายพันธุ์ได้ ดอก เอาไปขยายพันธุ์ได้นะคะ เนี่ย นี่ก็จะ ปลูกลงดินเลย ปลูกไว้ประดับบ้านสวยงามดีนะคะ ต้นเงิน ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทอง เอ่อ ที่นี่จะเรียกว่ากระเป๋าเงินกระเป๋าทองที่อื่นไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรนะคะ เนี่ย ใบเปราะกรอบ เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่ง จะเอาออกมาจากกระถางเล็กให้หมดเลย ต้นนี้มีลูกออกมาแล้ว มีหน่อออกมาแล้ว ก็จะออกจากกระถางรากเยอะเลยนะ ก็จะเอาปลูกลงตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็เอาดินกลบเลยค่ะ ดินตรงนี้สวยแล้วนะคะ ไม่ต้องใช้ดินอะไรเสริมเพิ่มเติมก็สวยแล้ว อ่ะ ดอกนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะ ดอกนี้นี่สามารถที่จะเอาวางไว้ตรงนี้แล้ว ดอกจะเกิดขึ้นเองนะ เมล็ดเขาจะ ถ้ารดน้ำชุ่มชื้นสม่ำเสมอเดี๋ยวเมล็ดก็จะขึ้นนะคะ แถวบริเวณนี้ เราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อๆไปได้เลยนะคะ ปลูกง่ายนะคะ ก็เอาดินกลบไปเลย เนี่ย เท่านี้ ก็สวยงามได้แล้วนะคะ ดินกลบเข้าไปเลย เนี่ย อันนี้ต้นเล็กๆแม่ใหญ่แอ๊กเพาะไว้นะคะ ต้นกระเป๋าเงิน ถ้าแบบนี้กระเป๋าทองนะคะ กระเป๋าเงินกระเป๋าทองนำโชคนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กที่ปลูกไว้เยอะๆแบบนี้ช่วงนี้ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วก็เหลือเวลาอยู่ประมาณ เดือนกว่าๆนะคะ ก็จะเพาะเอาไว้ พอดีปีใหม่หรืออะไรมาเนี่ยก็จะได้เป็นของขวัญของฝากญาติพี่น้องเวลาพี่น้องมาเยี่ยมนะคะ ที่ปลูกไว้เยอะๆเนี่ย เอาไว้ทำเป็นของชำร่วยนะ กระเป๋าทอง โตขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย ออกดอกจะสวยมากเลยนะคะ ใครชอบก็ลองหามาปลูกนะคะ สามารถปลูกเป็นของชำร่วยได้ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กเตรียมไว้ตอนปีใหม่นะคะ ก็มีหลายอยู่นะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวก็รดน้ำนะคะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ ให้สดชื่น รดต้นเล็ก อ่า รด รดบอนสีไปด้วยนะ บอนสีชุดนี้ปลูกใหม่อยู่ใกล้กัน ตรงนี้ต้องการให้เป็นสวนหย่อมนะคะ น้ำมันเหลือก็รดต้นไม้ใกล้เคียงด้วยเนี่ย รดผักหวานป่าแม่ใหญ่แอ๊กด้วยนะ ผักหวานป่าแม่ใหญ่แอ๊กสวยมากเลยเนี่ย รดด้วยกันอยู่ใกล้กันนะคะ ต้นไม้จะได้งาม บอนสีก็จะงามด้วย ผักหวานป่าก็จะงามด้วย ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองก็สวยไปด้วยกันงามไปด้วยกันนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ